โอเคฮะ แล้วตอนนี้เรากลับเข้ามาในเกมกันแล้วนะฮะ ก็โอเค กด I โอเค ไอเทมกลับมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวนะ ผมเอาลองเอาถ่านมาเผาต่อด้วย ลองเอาถ่านมาเผาต่อฮะ เราจะไม่ลงลบความตั้งใจนะฮะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ต้องใช้ไม้ปะ โอเค เออเว้ย เอาเรื่องเว้ย อันนี้เป็นอะไรเอ่ย เป็นถ่านปะ โอเค เผา อันนี้เป็นการเผาถ่านนะฮะ โอ้โห แล้วมีควันขึ้นด้วย เป็นการล่อตีนอย่างดีนะฮะ โอเค แล้วเราฟาร์มต้นไม้ในบ้านตัวเองนะ ฮะ
How's it going? Hello.
Hey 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 hello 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 Can you hear me?
Yeah, I can hear you. How you doing, man?
I don't know <laughs> มันถามว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ คือผมก็บอกไปว่ากูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากูทำอะไร แล้วพวกมึงมาทำอะไรบ้านกูเนี่ย เฮ้ย
What's up? I'm behind you, Reds.
เฮ้ย เฮ้ย มึงมาทำอะไรในบ้านกูเนี่ย ออกไป ออกไป อย่ามายุ่งกับกู อย่านะ กูมีมีดนะเว้ย ตีนะ ตีนะ โอ้ยสองคนนี้จะมาด้วยกันนะฮะ หวังว่าไม่ใช่ไอ้1 2 3อะไรนะ ที่แม่งเราไปตีมันนะ <laughs> ไอ้เหี้ย โอเค ถ้าเกิดพูดคำหยาบไว้ต้องขออภัยด้วยนะฮะ บางทีนี่ นะ <laughs> บางทีนี่มันหลงเถื่อนนะฮะ หลงเถื่อน แล้วไอ้นั่นมันทำท่าอย่างมันวะนะ คือกำลัง หาวิธีคราฟกำแพงอยู่นะฮะ กำแพงเกตนี่น่าจะเป็นประตูนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นพื้นที่วางพื้นนะฮะ รอสโตนใช้หิน ดูดิ ที่เราเผาไว้ได้แล้วมั้ง ได้อะไรเนี่ย คาโค ไม่รู้อ่ะ คืออะไร ไม้ตอนนี้หมดละ เก็บไม้ต่อ เก็บไม้ต่อ แหม เมื่อกี้นี่ เห็นเรากำลังเผาของไม่ได้ เข้ามาขโมยของนี่ปวดหัวเลยนะฮะ ไอ้ต้นพวกนี้ทุบไม่ได้อะ ตีไม่ได้อะ ต้นอื่นก็ได้ไว้ ต้นอื่นก็ได้ไว้ จะสังเกตได้ว่าจะมีไม้ drop จะมีเสียงไม้ drop นะ ก็คือ เฮ้ย อันนี้อะไรวะ ไม่ใช่ไม้อะ โอเค เก็บ เก็บ ให้ เก็บ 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 ไอ้พวกนี้คืออะไร เหมือนเป็นกั้น เหมือนเป็นกั้นพื้นที่นะฮะ โอเคเก็บของเก็บของเก็บของ เดี๋ยวโดนขโมยนะฮะ ผมไม่รู้นะว่ามันใช้เวลาในการ craft อะไรนานเท่าไหร่นะฮะ โอ้วะเล่นเกมเพลินๆดีเหมือนกันฮะคนไม่ค่อยเถื่อนนะ <laughs> คนมันไม่เถื่อนไงมันดีตรงนี้แหละ Wood Plank แล้ว Wood Plank กูหายไปไหนหมดวันเนี่ย Wood Plank ก็ยังมีนี่หว่า7ชิ้น เดี๋ยวเรา craft อันนี้ไว้ก่อนนะ Wood Plank ฮะนี่ โอเค craft ไปเลย ปึ๊บแล้วกดตรงนี้ให้มัน craft ไปเรื่อยๆนะฮะ โอเคเริ่มเข้าใจระบบอะไรพอสมควรแล้วฮะตอนนี้ เล่นไม่ยากครับเกมนี้ เก็บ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  โอเคไม่มีต้นไม่มีอะไรแล้วต้นอ่ะต้นนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว อันนี้ขุดได้ปะ ขุดใช้คำว่าขุด <laughs> ไม่ใช่ต้องใช้คำว่าฟันต้นไม้ ตัดต้นไม้ ตัดไม้ทำลายป่า แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบเวลาตัดแล้วมันยังอยู่อะนะมันน่าจะแบบตัดแล้วหายไปเลยนะต้นนี้นะฮะ ไอ้รัดอะรัดภาคใหม่อะมันตัดแล้วมันหายไปเลยนะต้นไม้อะ แต่ต้นไม้มันจะไม่โค่นนะมันจะหายไปเลย โอเคเก็บไม้เก็บไม้เก็บไม้ อาชแวบ เก็บของเก็บของเก็บของ โอเค โต๊ะ craft มาไว้นี่โต๊ะ craft ไว้นี่แล้วก็วางโต๊ะ craft ก่อน โอเควางโต๊ะ craft ปุ๊บ item contain item container โอ้ยภาษาอังกฤษผมนี่แย่สุดๆนะฮะ โอเคตอนนี้ wood plank ได้เท่าไหร่แล้ววะ กด U อ๋อต้องเปิดหน้านี้ค้างไว้ด้วยนะฮะ ตอนที่มัน craft ถ้าเกิดเราปิดหน้านี้มันจะไม่ craft นะฮะ เดี๋ยวฮะสังเกตได้ว่าจะขึ้นมาเรื่อยๆเลย เนี่ยถ้าเราปิดปุ๊บมันจะไม่ craft นะเราต้องเปิดไว้นะฮะ ซึ่งมันก็ craft เร็วพอสมควรนะ ตอนนี้กำแพงต้องใช้ไม้อันนี้ wood log นี่หายังไงวะ wood log เดี๋ยวนะ wood log มันต้องไป craft ปะ wood log กำแพงไม้ธรรมดา wood log ก็นี่ไง wood log wood log ก็ไอ้พวกไม้ธรรมดาที่เราไปตีต้นไม้เอา นะฮะเขาเรียกว่า wood log แต่ว่าทำไมมันไม่ได้หรือว่ามันไม่พอ เฮ้ย ตอนนี้เราสามารถเรียน woodpecker อะไรวะเรียนไปเลยฮะ ไม่รู้ฮะ เฮ้ยไอ้เฮียนี่อีกแล้วนี่วะ Hey hey I'm sorry and don't hurt me I'm sorry <laughs> อย่ามาอยู่แถวนี้เดี๋ยววะ นี่บ้าน อะไรของมันวะ หวังว่ามันคงไม่ทำร้ายเราแล้วนะ เราไม่ทำอะไรมันละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่บ้านกูอย่ามายุ่ง มาขโมยของนะ ฟันนะ ไปไกลเลยนะ <laughs> อะไรของมันวะ เฮ้ยทำไมตรงนี้มัน drop เรื่อยๆวะไม้ เฮ้ยใช้ได้ไม่ใช้ได้ ผมไม่รู้ว่าไอ้นี้มันเอาไว้ทำอะไรนะเนี่ย แต่ไม่รู้ผมเก็บไว้ก่อน คือมันได้จากการเผาไอหิน เผาหินกับไม้ หรือว่าจะเป็นพวกถ่านธรรมดาวะ อันนี้ยังไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ต้นไม้นี้หมดแล้ว ขวดนี้ขุดได้ปะ ขุด <laughs> ใช้คำว่าขุดอีกแล้ว ใช้คำว่าตัดไม้ดีกว่า โอเค 3 ชิ้น 3 ชิ้น ขอฟาร์มไม้ไว้เยอะๆก่อนนะฮะ เผื่อมันต้องใช้นะฮะ เฮ้ย เดี๋ยว เราควรที่จะ เดี๋ยว ไม้กูขุดไว้ตรงไหนวะ โอเค เมื่อกี้เผาเสร็จแล้วเราควรจะไปเอาหินออกมาจากเตาเผาก่อน เดี๋ยวมีคนมาขโมยไปนะฮะ เฮ้ย ทำไมต้นนี้ได้4 ได้5วะ เออ ขุดเยอะ บางต้นก็ได้เยอะ บางต้นก็ได้น้อยนะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ ว่าเพราะอะไร ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะลองอัพเป็นแบบ 60 fps นะฮะ เพื่อความลื่นไหลนั่นเอง โอเค เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ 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 กดให้ โอเค กำแพง กำแพง นี่ไง ได้ แต่ว่าต้องใช้ไม้เยอะสุดๆ โอ้โห กำแพงอันเดียวเหรอ ใช้ไม้เยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ เดี๋ยวฮะ ขอขุดไม้ก่อน ต้นนี้ได้4ชิ้นฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองสร้างกำแพงดูนะฮะ ว่ามันจะเป็นยังไง มันจะเฟี้ยวเงาะ เฟี้ยวฟ้ามะพร้าวแก้วไหมฮะ นี่ครับ สโต ไม่ใช่ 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 เอากำแพงไม้ธรรมดา นะฮะ โอเค ครับสิ เป็นไง ชะแวบ ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บ กำแพงมาตั้งไว้ดิ ปึ๊บปั๊บ เลขกดเลข2 อ๋อ นี่แค่อันเดียวนะฮะ โอ้ my god โอ้ คือไม้กูหามาตั้งเยอะ ใช้อันเดียว เดี๋ยวผมขอฟาร์มไม้ยาวๆเลยแล้วกันนะฮะ ฟาร์มไม้ยาวๆเพื่อสร้างกำแพงล้อมรอบบ้านก่อนนะฮะ คือกำแพงบานหนึ่งใช้ไม้บล็อกทั้งหมดประมาณ 26 ชิ้นนะฮะ โห ต้องฟาร์มเป็นร้อยฮะ บอกไว้เลย แล้วไอ้ต้นนี้ต้นอะไรต้นปาล์มปะ ก็สำหรับน้องๆที่ เฮ้ย เกมนี้เล่นเพลินๆดีนะฮะ สนใจอยากมาลองเล่นก็สามารถซื้อได้นะฮะ ที่ร้านคีติดเจ็ตเลยนะ สปอนเซอร์สนับสนุนหลักของเรานะครับ โอเค ต้นละ4นะฮะ เดี๋ยวจำทางกลับบ้านไม่ได้นะเนี่ย อ๋อ ตรงนี้ อ๋อ ข้างบน ตรงข้างบนเนี่ย มันมี เหมือนเป็นแผนที่บอกอยู่นะฮะ บอกทิศอยู่ว่าบ้านเราอยู่ทางทิศไหนนะฮะ โอเค อย่างนี้ก็โอเคอยู่นะฮะ โอเค ขุดไม้รัวๆฮะต้นไม้ต้นไม้ท่อนนี้ จัดไปอย่าให้เสียนะฮะ เดี๋ยวเมื่อข้างหน้าเราเห็นหินเราเห็นก้อนหินอยู่ก้อนหนึ่งนะฮะ อึ๊บ โอเค4ชิ้น4ชิ้น ก็สำหรับคนที่ถามว่าทำไมไม่อัพคลิป Arma 3 เลยนะฮะคือเซิร์ฟที่ผมไป cast ไว้อะสองคลิปใช่ปะ ใช่เซิร์ฟนั้นผมหาเซิร์ฟไม่เจอนะเหมือนกับว่าเขาปิดเซิร์ฟหรือยังไงผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ เฮ้ยรู้สึกว่าต้นหนึ่งมัน เฮ้ย อ๋อคือมันขุดได้หลายทางนี่ว่ะ อ๋อคือมันขุดได้รอบต้นไม้เลย เนี่ยคือตรงนี้ไม่มีเรามาขุดตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีเราขุดตรงนี้ เนี่ย drop เออเว้ย ไอผมก็นึกว่าต้นหนึ่งมันขุดได้น้อย ขุดข้างบนดิ ข้างบนอีกดิ อ๋อตอนนี้น่าจะไม่ได้ โอเคแสดงว่าเราต้องขุดให้รอบๆต้นไม้นะฮะ โอเคเข้าใจนะผมนึกว่าต้องวิ่งเปลี่ยนต้นไม้ไปเรื่อยๆนะฮะ โอเคลองขุดตรงทางนี้สิทางนี้ทางนี้ โอ้ได้ครับได้ งี้นี่เองนะฮะทำเป็นเล่น โอเคขุดทางนี้ทางนี้ทางนี้ต่อทางนี้ต่อ ทางนี้ต่อโอ้ได้ฮะโอเคคราวนี้เราจะไม่ต้องเปลี่ยนต้นไม้ไปเรื่อยๆแล้วนะฮะ โอเคเก็บไม้เก็บไม้ คือต้องใช้ไม้เยอะมากๆนะในการสร้างกำแพงล้อมรอบบ้านที่แสนจะอบอุ่นของเรานะฮะ โอเคได้ตรงนี้ไม้ drop ไม้ drop ก็คือเราต้องฟันให้มันรอบๆต้นไม้ไปเลยนะฮะ ตอนนี้ไม้เรามีเท่าไหร่ละ โอ้ยยังต้องใช้อีกเยอะต้องใช้อีกเยอะ โอเค คือต้นหนึ่งนี่มันขุดได้ประมาณ4ทิศ5ทิศเลยนะ โอเคตอนนี้ขุดไปยังวะ ผมเริ่ม อิสมันเติบแล้วฮะตอนนี้อิสมันเติบแล้ว โอเค ขุดอ้อมต้นไม้เลยฮะ โอเคครับถ้าเกิดมีเสียงกรอกกรอกนี่แสดงว่าขุดได้นะฮะ โอเคได้แค่นี้แล้วมั้ง เราไปต้นอื่นกันเลย นี่ครับบ้านของเราขุดมันอยู่ใกล้ๆนี่แหละทำมาหากินใกล้ๆบ้านนะไม่อยากไปไกลนะฮะ ผมว่าผมน่าจะฟาร์มไว้สัก200-300อันนั่นแหละเนาะ โอ้โหผมว่าเกมนี้ เหมาะกับการเล่นกับเพื่อนนะฮะการเล่นคนเดียวนี่ ผมไม่รู้ว่ามันจะหากันยากหรือเปล่านะแต่ว่า มีทิศทางบอกไม่น่าจะยากนะฮะ ขุดไปขุดไปขุดไป แมปไม่รู้ว่าใหญ่หรือเปล่านะยังไม่ลองวิ่งสำรวจเลยก็เล่นๆมาเท่าที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละฮะ ก็แถวนี้ไม่ได้มีคนป่าอยู่นะคือผมลองไปวิ่งเล่นเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปอะโดนคนป่าฆ่าตายนะแล้วคนป่าร้องแม่งเสียงดังชิบหายอะใส่หูฟังอยู่ผมนี่แสบแก้วหูเลยนะบอกตรง โอเค ต้นนี้น่าจะหมดนะฮะ ต้นนี้ไม่ได้ต้นนี้ไม่ได้ก็คือมันจะมีรูปค้อนขึ้นถ้าเกิดมันสามารถตัดต้นไม้ต้นนั้นได้นะฮะ โอเค นะได้ ต้นเล็กๆนี่ตัดได้2ฝั่งเลยนะฮะ โอเค เก็บ อ๋อกด E ค้างไว้ได้ผมก็กด E รัวๆตั้งหลายทีเมื่อกี้ลองกด E ค้างนะฮะ โอเคโอ้โหคือผมว่ามันน่าจะมีพวกขวานอันใหญ่ดีกว่าปะที่มันตัดปุ๊บแล้วไม้ร่วงลงมารัวๆอันนี้ยังไม่รู้อันนี้ลองใช้มีดโง่ๆหลวมๆนะฮะขุดไปก่อน น่าจะมีแบบเขาเรียกว่า จากมีดเป็นแอคอะไรพวกเนี้ยเป็นพวกขวาน โอเคกด E ค้างไว้รัวๆฮะ บ้านเรายังอยู่ทางนี้อยู่ยังไม่ออกไปไกลเท่าไหร่นะฮะ ขุดไปขุดไป ไม่มีคนป่าใช่ไหม คนป่านี่มันตบแรงมากฮะ 2-3 ทีผมนี่ไปหวันนะฮะจริงๆ ตบแรงสุดๆโอเค ตอนนี้ก็น่าจะเราแคสกันมาได้น่าจะครึ่งชั่วโมงกว่าๆแล้วนะฮะ ก็ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำผลงานอย่างผมนะครับผมแหมเขินสุดๆ เก็บไม้เก็บไม้ตอนนี้ไม้มีเท่าไหร่ละมี100อันละ น่าจะยังไม่พอนะน่าจะใช้สัก200นั่นแหละ โอเคต้นนี้เลย ต้นนี้ขุดไปแล้วเหรอ นี่ขุดเฉพาะทางนั้นนะทางนี้ยังไม่ขุดนะฮะ <laughs> เธอชอบหลงคำว่าขุดตลอดจริงๆมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะตัดไม้ ตัดไม้ทำลายป้า ตัดไม้ทำลายป้าโอเคทางนี้ได้ทางนี้ได้ ไอเราก็หลงโง่ตั้งนานวิ่งอ้อมต้นวิ่งตัดทีละต้นทีละต้น เหนื่อยตายห่าเลยนะฮะ นี่ ก็คือไม่ว่าตัดต้นไม้ต้นไหนฮะไม้แม่งเป็นแบบเดียวกันหมดเลย นะฮะ ก็คือไปตัดต้นมะขามก็ได้เป็นไม้สักอะไรประมาณนี้ป่ะ นี่บ้านที่แสนอบอุ่นฮะกั้นกำแพงมาอันนึงละ <laughs> บ้านคนอื่นนี่เขาโอ้โหเขาฟาร์มกันนานนะวะไอ้พวกบ้านหลังใหญ่ๆเนี่ย บ้านหลังเรานี่บ้านพื้นที่ยังไม่ถือว่าเยอะนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้ยินเสียงได้ยินเสียงตัวเหี้ยอะไรเดินมาตัวใหญ่มาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงไหมฮะคุณผู้ชมฮะได้ยินเสียงไหมฮะได้ยินเสียงไหม อยู่ไหนวะ อุ้ย น่าจะเป็นทีเร็กแน่ๆฮะตัวใหญ่ขนาดนี้เดินตึงตึงตึง อุ้ย อยู่ไหนวะหมอบแป๊บหมอบแป๊บ อยู่ใกล้ๆฮะ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ไหน โอ้โหผมนี่ระแวงซ้ายระแวงขวาเลยนะฮะ แล้วเราก็มาฟาร์มไม้ในบ้านเราต่อฮะ เท่เท่ปะล่ะ โอเค ขุดอ้อมต้นไม้เลยฮะ ใน2ชิ้นก็เอาฮะตอนนี้ คือไม่อยากออกไปไกลฮะกลัวไดโนเสาร์กระทืบตายนะฮะ <laughs> ขุดขุดขุด แป๊บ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  โอ้ได้ drop อยู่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 ใช้ได้อยู่ โอเคตอนนี้ไม้เรามีเท่าไหร่แล้ววันนี้ มันจะพอคุ้มกะลาหัวให้เรามีชีวิตรอดไหมเนี่ย128ได้แต่ยังไม่พอแต่ ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับไว้เลยเนาะ นี่ฮะ โอ้โหต้องรู้สึกว่าจะคราฟนานกว่า ของปกตินะฮะ โอเค ไม้หมดได้ประมาณ4ชิ้นนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองปิดกำแพงให้ทั่วทิศทั่วทางกันก่อนนะฮะ ปิดกำแพงปิดกำแพงปิดกำแพงโอเค ปิดทางนี้ด้วยปิดทางนี้ด้วย ปิดทางนี้ปิดทางนี้โอเค ปึ๊บปับปึ๊บปับโอเคฮะตอนนี้อาณาจักรเราเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะฮะ ผมขอดูก่อนนะว่ามันมีวิธีที่จะ นี่ไง stone axe โอ้ยไอ้บ้า นี่ไง stone axe โอ้โหครับได้แล้วนี่ว่ะให้ลองดิลองดิ น่าจะฟาร์มได้ไวกว่าไอ้มีดกากๆโหลๆนี่นะฮะ ก็คือตอนนี้ผมจะจินตนาการว่าผมติดอยู่ในเกาะร้างเกาะหนึ่งฮะซึ่ง อารยธรรมอะไรนี่เขายังไม่เจริญเติบโตเฮ้ยเอาเว้ยเอาเว้ย เฮ้ยมันขุดได้เยอะอะ เฮ้ยเดี๋ยวมันต่างกันตรงไหนวะ คืนนี้จะสับไวกว่านิดนึงนะฮะ อ๋อรู้สึกว่าจะสับไวกว่าฮะแต่ว่า ต้นไม้ต้นหนึ่งก็ เฮ้ยเดี๋ยวผม ไม้ได้มากขึ้นเปล่าวะ เฮ้ยเดี๋ยวไม้มันได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ รู้สึกว่าไม้มันได้มากขึ้นหรือเปล่าฮะเดี๋ยวผมขอดูก่อน มันก็เท่าเดิมนี่หว่า ผมนึกว่าเราสามารถขุดได้ไม้ได้มากขึ้นอะไรอย่างนี้ เก็บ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  อ๋อก็คือเวลาเราเก็บพวกไม้พวกเราจะได้ EXP ด้วยนี่หว่า โอเคกด L นะครับเป็นการดู skill อ๋อ crafting survival เฮ้ยได้ยินเสียงคนเดิน บ้านพี่นะน้องไม่เอานะ หมดยางต้นไม้ตัวนี้ หมดแล้วฮะ โอเคขุดต้นนี้ต่อ ก็คือเราต้อง up skill นะถ้าเกิดเราอยากฟาร์มไวอะไรพวกนี้นะฮะก็คือเรียนรู้กันไปนะฮะ เดี๋ยวจะทำเป็นซีรีส์ยาวๆเลยแล้วกันนะฮะสำหรับเกมนี้ โอเคมีคนเข้ามาอยู่ในบ้านเราเปล่าวะทำไมได้ยินเสียงเดิน นี่นะ ผู้ชมได้ยินป่ะฮะ เสียงมันปึ๊ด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  หวังว่าเป็นคนไม่ใช่สัตว์อะไรนะ ไม่เอานะงั้นลำบากเลยนะ โอเคเก็บของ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 เก็บไม้รัวๆเฮ้ย อ๋อเป็นนกบินผ่านนะไม่มีอะไรมั้ง ไม่น่าจะมีอะไรมากกว่านั้นนะฮะ โอเคแล้วตอนนี้ ผมนี่กำลังฟาร์มอยู่ดีๆฮะอยู่ดีๆก็มีตัวอะไรแม่งไม่รู้มากรีดร้องแถวนี้ <laughs> ทำไมต้องมาแถวบ้านพี่ด้วยไอ้น้อง ที่มีตั้งไกลไม่ไปวะทำไมต้องมาอยู่แถวนี้ด้วยวะ ผมนี่ไม่เข้าใจเลยฮะ เก็บไม้เก็บไม้เก็บไม้โอ้โห2ตัวเลยว่ะ โอ้โหเอาเรื่องว่ะเดี๋ยวถ้าพี่มีเอ้ยไม่ใช่ตัวเดียวเนี่ยว่ะตรงนั้นมันเป็นเหมือนเป็นพื้นที่ของคนอื่นนะฮะ โอเค ตัวเดียวฮะตัวเดียว ผมนี่เอ้ยอย่าวิ่งมาทางนี้นะไม่เอานะ ผมว่าผมกระโดดขึ้นบ้านเลยฮะช็อตนี้ นะฮะกลัวมันทำร้ายฮะ ไอ้พวกนี้เราขุดไปแล้วขุดไปแล้วลืม ก็คือไม้มันก็จะมีเวลา spawn มีเวลาเกิดใหม่นั่นเอง เวลาเราขุดไปปุ๊บอีกสักพักหนึ่งเรามาขุด ไม่มีคนมานะ ได้ยินเสียงตีนตัวเองผมก็ระแวงนะตอนนี้ นะไปทำเขาไว้นะฮะ เก็บ อึ๊บ อึ๊บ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  โอเค ก็คือผมไม่รู้ว่าไดโนเสาร์เกมนี้มันทำร้ายคนหรือเปล่านะ อย่างนี้ต้องลองใช่ป่ะ ไม่อยากลองไม่อยากเสี่ยงว่ะ ไม่เอานะไม่มีทีเหล็กไม่มานะ ทีเหล็กมานี่ผมปวดหัวตึบเลยนะ ก็คือเราต้อง craft pickaxe ไว้สักอันนะถ้าจะดี เอาไว้ขุดหินนั่นเองนะ pickaxe น่าจะขุดได้เร็วกว่านั่นเอง น่าจะใช้ขุดได้เร็วกว่าเอามีดโง่ๆกากๆไปฟัน <laughs> เดี๋ยวผม craft pickaxe ไว้ด้วยเลยแล้วกันนะฮะ pickaxe โอเค pickaxe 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 นี่ไง iron ingot iron ingot นี่หาจากไหนวะ น่าจะเป็นแร่เหล็กแร่เหล็ก iron ingot โอเคเดี๋ยวผมฟาร์มไม้ต่อแล้วกันนะฮะ โอเคครับหลังจากที่ผมไปซุ่มฟาร์มมาตั้งนานนะตอนนี้ผมฟาร์มเสร็จแล้วผมจะมาทำกำแพงต่อเลยแล้วกันนะฮะ กำแพงนี้นะฮะ ก็ตอนนี้ไม้ก็มีเยอะพอสมควรนะมี300กว่าชิ้นนะฮะน่าจะได้มากกว่าเดิมหลายเท่าอยู่นะครับ โอเค ขาไปเลยฮะ โอเคขาไปให้หมดเลยนะฮะ อย่าไปรอครับอย่าไปรีรอฮะทีนี้เราก็จะได้มีเขาเรียกว่ากำแพงคุ้มกะลาหัวนะฮะไม่ให้ใครมาขโมยของในบ้านเราได้แล้วนะครับผมแหมมันสุดยอดจริงๆเลยนะฮะ โอเคตอนนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอเคเดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะฮะไม้ยังเหลืออยู่ไหมโอเคยังเหลืออยู่โอเค10 อันนะฮะกำแพง10ชิ้น กันกำแพงแป๊บโอเค โอเค โอเค เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอเคประตูทางเข้าอยู่ทางไหนดีวะ แป๊บนึงฮะ ประตูทางเข้าไปอยู่ตรงนี้แล้วกันนะฮะ โอเคเดี๋ยวปิดตรงนี้อีกอันหนึ่ง ปึ๊บตรงนี้เป็นประตูทางเข้า เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มันเข้าได้เปล่าวะมีช่องว่างระหว่างใบโอเคไม่เป็นไรเข้าไม่ได้นะฮะประตูนี่ต้องใช้เป็นอะไรวะ เกตนี่ป่ะ อันนี้ไม่รู้นะเกตน่าจะเป็นที่แปลว่าทางเข้าหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูกันฮะมั่วๆกันไปพร้อมๆกันเลยนะฮะ โอเค ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ใช่ป่าวะเกต เกตปึ๊บปั๊บ อ๋อเปิดได้โอเค ใช่แล้วครับใช่แล้วฮะนี่นะฮะเป็นเกต โอเค เดี๋ยวมันมาเดินอะไรตึงตั้งตึงตั้งอยู่แถวนี้วะ ออกไปจามหัวสักทีก่อนได้ปะฮะอยู่ไหนอยู่ไหนอย่าให้พี่เห็นนะน้องนะ เดี๋ยว ขุดไม้ก่อนครับทำเกตอีกอันนึงฮะจะได้ครบเป็น2ประตูนั่นเองนะก็คนอื่นไม่น่าจะเปิดเข้ามาได้นะฮะ โอ้ไอตัวนี้แกนะชอบมาวิ่งอยู่แถวบ้านเรานะฮะอย่าให้เรามีปืนนะเดี๋ยวออกไปยิงแม่งเลยนะอย่ามาเก่งกับพี่เข้าใจป่ะ แหมทำเป็นเก่งทำเป็นเซียนไง เก็บไม้พอหรือยัง โอเคเดี๋ยวทำเป็นเกตอีกอันหนึ่งฮะ เดี๋ยวสักครู่นะครับกดตรงไหนลืมโอเคตรงนี้นี่เองเอายังไงออกมานี่ โอเค นะครับประตูปึ๊บปั๊บ โอเค เราก็ได้ประตูเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ สำหรับคุ้มกระราหัวตัวเอง นะฮะ เป็นไงดูดีมีออร่า เปิดประตูอันนั้นนะ นี่มันเฟี้ยวซะไม่มีครับโอเคตอนนี้เราก็มีที่อยู่ที่พักพิงแล้ว ก็ part นี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย เดี๋ยวก่อนนะฮะคุณผู้ชมทุกคนถ้าดูคลิปผมผลจบแล้วเนี่ยกรุณากดไลค์ข้างล่างด้วยนะฮะหรือถ้าชอบมากๆกรุณากดแชร์ตรงนี้เลยนะฮะจะเป็นพระคุณอย่างสูงเลย จากนั้นนะฮะมันก็ขึ้นกล่องข้อความที่จะให้เราแสดงความคิดเห็นนะฮะก็พิมพ์ด่าเจ้าของคลิปไปก็ได้นะฮะ <laughs> จากนั้นเรากดแชร์ไปเลยอย่าไปรอ และที่สำคัญนะฮะอย่าลืมกดตรงนี้ด้วยสมัครรับข้อมูลนะฮะหรือ Subscribe นั่นเอง ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับบ๊ายบาย